ไปครับพี่น้องรอบนี้นะครับหกคันนะครับนี่สี่ประตูนะครับนี่ขนขึ้นนี่หกคันนะครับนี่ รถไถมินิเสี่ยกรุงนะครับข้างตรงนี้สามคันนะครับแล้วก็ข้างหลังอีกสามคันนะครับ ก็ลงพื้นที่ใกล้เคียงครับไม่ได้วิ่งไกลมากนะครับตรงนี้ อันนี้บ่าวแฟงนะครับบ่าวแฟง
สวัสดีครับ
บ่าวแฟงจะไปส่งที่ไหนบ้างครับ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์ครับ
โอ้วิ่งยาวนะครับรอบนี้บ่าวแฟงจัดให้นะครับ อันนี้บ่าวท็อปนะครับบ่าวท็อปผู้
ครับผม
จะไปส่งนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เนาะว่าถึงบ้านถึงแน่นอน
ถึงครับถึงแน่นอนครับผม
อ่า อันนี้รอบนี้นะครับก็เตรียมพร้อมนะครับเราเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมก็จะขึ้นรถคอกไปอีก ขึ้นรถคอกไปอีก อันนี้ไปกี่คันครับคันนี้
แปดครับ
แปดคัน
ครับผม
สาลี่อีก
สองครับ
สองตัวอันนี้วิ่งโซนไหนเนี่ย
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์โคราช
บุรีรัมย์โคราชครับแปดแปดจุดนะครับบุรีรัมย์โคราชก็เดี๋ยวกำลังเตรียมรถขึ้นกันครับเนี่ยครับที่จอดอยู่นี่นะครับ อันนี้รอรับได้เลยนะครับ อันนี้กำลังเตรียมรถ พรุ่งนี้รอรับได้เลยนะครับรอรับได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไม่ได้รถนะครับสั่งซื้อกับทางโรงงานนะครับรถไถมินิเสี่ยกรุง นะครับ